คุณเคยเป็นไหม เห็นกราฟวิ่งขึ้นลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา หัวใจก็เต้นตามไปด้วย กลัวจะตกรถบ้าง กลัวจะดอยบ้าง ไอ้ที่ว่าซื้อถูกขายแพงเนี่ยทำไมมันยากเย็นขนาดนี้ ความจริงก็คือการเทรดมันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขหรือ indicator สวยๆหรอกครับ แต่มันคือสงครามจิตวิทยา ขนาดย่อมๆที่เราต้องรบกับตัวเอง ไอ้ตัวร้ายที่ชื่อว่า ความกลัวกับความโลภเนี่ย ตัวดีเลย มันคอยกระซิบข้างหู หลอกล่อให้เราทำอะไรโง่ๆอยู่ตลอดเวลา เคยไหม เห็นคนอื่นกำไรเป็นกอบเป็นกำ ก็รีบกระโจนตามเข้าไป สุดท้ายกลายเป็นติดดอยซะงั้น หรือพอได้กำไรนิดหน่อย ก็รีบขายหนี แล้วราคาก็วิ่งขึ้นต่อซะงั้น ไอ้ความเสียดายเนี่ย มันกัดกินใจยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด แต่ไม่ต้องห่วงครับ ทุกปัญหามีทางออก สิ่งที่กูต้องทำก็คือ รู้จักตัวเองก่อน รู้จักความกลัว รู้จักความโลภ และที่สำคัญที่สุด รู้จักวินัยของตัวเอง ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ถ้าเรามีแผนการที่ชัดเจน ถ้าเรารู้ว่าจุดไหนควรเข้า จุดไหนควรถอย มันจะไม่ต่างอะไรจากการเล่นเกมสนุกๆเลย เกมที่เราสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ด้วยตัวเองจำไว้เลยนะครับ ตลาดหุ้นไม่ได้วัดว่าใครฉลาดกว่าใคร แต่วัดว่าใครควบคุมตัวเองได้ดีกว่าใคร เพราะฉะนั้นจงฝึกฝนจิตใจ พัฒนาวินัย แล้วคุณจะกลายเป็นผู้ชนะในเกมนี้อย่างแน่นอน คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นเทรดเดอร์ที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว หรือยัง กดติดตามช่องนี้ไว้เลยครับ เพราะเราจะมาแชร์เทคนิคดีๆ และ Mindset ที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเทรด อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วเจอกันใหม่ครับ